เรื่องสังคมปัจจุบันนะคะที่เป็นแนวคิดว่าผู้หญิงไม่อยากมีลูก เพราะเรายังอยากโฟกัสที่อนาคตตัวเอง อยากเป็นแรงสนับสนุนและขับเคลื่อนให้กับคนอื่น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไซ appreciate แล้วไซก็รู้สึกว่าเราอยากทำให้สังคมมันดีขึ้นนะคะ พอถึงจุดนั้นเนี่ยถ้าจะมีครอบครัวก็ต้องให้เวลากับครอบครัวค่อนข้างเยอะ หรือว่ากลัวว่าลูกจะเกิดมาเราต้องเจอสังคมที่แบบโหดร้าย คือไซมองอีกมุมหนึ่งเราอะคือคนที่จะสร้างสังคมนั้นอะให้เหมาะสมกับที่เขาจะเกิดมา ซึ่งการฝากไข่หรือการฝากตัวอ่อนเอาไว้สำหรับการวางแผนให้มีบุตรในช่วงเวลาที่ตัวเองเหมาะสม อันนี้ไซว่ามันเป็นทางออก Power of Now ของไซนะคะก็คือ Love and Possibility Now การขับเคลื่อนด้วยความรักมันจะทำให้ไปเกิดสิ่งที่เป็นไปได้ทุกอย่าง เอาวันนี้มีเก็บไข่1เคส
ใช่ค่ะเมื่อตอนเช้า
แล้วก็มี consult กี่เคสคะ
มี consult วันนี้2เคสค่ะที่เข้ามาใช่
Complete
ที่สุด
ปังมากเยี่ยมมาก
ที่สุด
สวัสดีค่ะทันตแพทย์หญิงนาฏรินทร์ นิธิฉัตรโชติรัตนานะคะ หรือว่าหมอทรายค่ะ ตอนนี้เป็นผู้บริหาร Bangkok Central Clinic IVF and Wellness ค่ะ เป็นคนชอบทำธุรกิจตั้งแต่เด็ก แล้วก็เรียนทันตแพทย์เนี่ยเพราะคุณแม่อยากให้เรียนทันตแพทย์ จนกระทั่งไปเรียนเพิ่มเติมอะค่ะเฉพาะทางได้ certify มาจากที่บอสตัน กลับมาเพื่อที่จะมาเป็นทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะในใจลึกๆอ่ะมันมีความตั้งใจมันมี passion บางอย่างที่เราอ่ะอยากจะขับเคลื่อนแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับผู้หญิงในเรื่องของการฝากไข่ ทรายค่อนข้างเป็นคนมีบุตรยากอยู่แล้วฮอร์โมนในเรื่องของไข่อะค่ะในรังไข่อะค่อนข้างต่ำ 2คือเราทำงานเยอะเรามีความเครียดไอ้ตัวฮอร์โมนเนี้ยมันทำให้เซลล์ในร่างกายของเราอะค่ะค่อนข้างเสื่อมเร็วอัลตราซาวด์ดูค่ะก็พบว่าไข่ค่อนข้างน้อยลงเรื่อยๆ ก็เลยมองหาข้อมูลในเรื่องของคลินิกของการฝากไข่ กลับมาที่เมืองไทยปรากฏว่าก็พบอาจารย์ professional ที่มหิดล แล้วก็เพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยค่ะ ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เลี้ยงตัวอ่อนในเด็กหลอดแก้ว มันเหมือน destiny อ่ะ เจอทีมงานทีมแพทย์ทีมพยาบาล ทุกคนอ่ะมีเป้าหมายอย่างเดียวที่อยากจะหาพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนไข้ เราเลยอยากมีพื้นที่ตรงนี้ที่นอกจากเราจะเป็น expertise ในเรื่องของการรักษาแล้วเชี่ยวชาญในด้านของเด็กหลอดแก้วและฝากไข่แล้วเนี่ย เรายังอยากเป็นครอบครัวให้กับคนไข้หรือลูกค้าเราด้วย ก็ที่คลินิกนี้นะคะทรายออกแบบและวางแผนให้เหมือนกับบ้าน เหมือนกับ living room ในครอบครัวครอบครัวหนึ่งครอบครัวของญาติที่เราเข้ามาพบนะคะ ก็จะออกแบบสบายๆ ให้คนไข้รู้สึกว่าเรากลับมากี่ครั้งที่เนี่ยก็เป็นบ้านของเรา นี่คนนี้คือคนเริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นห้องแลบแล้วก็ดูแลห้องแลบและคนนี้ก็เก่งมาก แล้วก็นี่ก็คือทีมดูแลคนไข้อย่างดีที่สุดอันนี้คือแบบ success key success นะ เป็นห้องปรึกษา ค่ะ แล้วก็ห้องเก็บไข่จะอยู่ในนี้เลย ใช่ค่ะ จะเป็นห้องเหมือนโรงพยาบาลเลยที่มีเก็บไข่ได้ แล้วก็คนไข้ก็เลี้ยงตัวอ่อนอยู่ในห้องนี้ คือในเรื่องของการทำเด็กหลอดแก้ว คิดว่าต้องมีปัญหาก่อนถึงมาทำเด็กหลอดแก้ว จริง ๆ แล้วสามารถเข้ามาวางแผนได้เลย คือรู้สึกว่าเราอยากให้คนไข้ที่เป็นคู่รักอะที่เพิ่งแต่งงานเริ่มวางแผนเลย มาตรวจวางแผนว่ามีภาวะมีบุตรยากหรือเปล่า หรือบางท่านนะคะเข้ามาปรึกษาแล้วอยากวางแผนมีลูกตอนอายุ 40 แล้ว แต่ฝากไข่เอาไว้ก่อนตั้งแต่ก่อนอายุ 35 ก็มีเหมือนกัน การวางแผนครอบครัวสำคัญมาก โดยเฉพาะสาวโสด เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเจอเจ้าชายในฝันของเราในอนาคตเมื่อไหร่ ตัวไซเองไซก็เลือกแบบใจเย็น การฝากไข่อะทำให้เกิดสเปซตรงนี้ขึ้นมาจริง ๆ แล้วกฎแรงดึงดูดเนอะก็จะดึงดูดของคนที่เหมาะสมกับเราอะเข้ามาเจอเราในเวลาที่เหมาะสมเอง ดังนั้นตัวไซเองอะอะไรที่ไซ control ได้ การวางแผนครอบครัว การวางแผนชีวิตตัวเองอะเริ่มต้นที่ตัวเราดีกว่า นอกจากการวางแผนที่จะมีลูกนะคะ มันคือการวางแผนสุขภาพของตัวเองด้วย ก็ในส่วนนี้นะคะเป็นส่วนที่เราอะเอาไว้เป็น wall of sharing เหมือนอ่านทุกครั้งมันก็เป็นกำลังใจให้กับทางทีมเราแล้วก็พนักงานของเราทุกคน คนไข้บางท่านมาอ่านก็จะมี inspiration มีกำลังใจที่มีการ sharing จากเคสอื่น ๆ ที่ยากกว่าเขาอีก แต่ก็ยังประสบความสำเร็จได้ที่นี่ ประทับใจมากคือเคสนี้ได้ค่ะ คือเคสนี้เป็นคนไข้ที่เริ่มรักษา IVF อะตั้งแต่อายุ 39 ปี จนปัจจุบันนี้อายุ 44 ซึ่งทำมาแล้ว 6 ครั้ง แล้วมาประสบความสำเร็จที่เนี่ยเป็นครั้งที่ 7 แล้วคนไข้อะเขียนจนเรารู้สึกว่าแบบคนไข้เห็นเราอะเป็นครอบครัวจริงๆแล้วคนไข้เขียนว่าที่ BCC คือปาฏิหาริย์แล้วก็เขาได้รับเทวดาน้อยๆของเขาอะเกิดขึ้นมาแล้ว ซึ่งมันเป็นสิ่งที่พอไซไม่สบายใจหรือว่ามีความเครียดเรื่องงานไซมาอ่านแล้วไซก็รู้สึกว่าไซมีพลัง ปัจจุบันเนี้ยผู้หญิงอะอยากสร้างอนาคตตัวเอง อยากประสบความสำเร็จในอนาคตตัวเอง อยากเป็นแรงสนับสนุนและขับเคลื่อนให้กับคนอื่น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไซ appreciate แล้วไซก็รู้สึกว่าเราอยากทำให้สังคมมันดีขึ้นนะคะ พอถึงจุดนั้นเนี่ยถ้าจะมีครอบครัวต้องยอมรับว่าผู้หญิงที่มีครอบครัวเนี่ยก็ต้องให้เวลากับครอบครัวค่อนข้างเยอะ ส่วนนี้ทำให้ผู้หญิงอ่ะมีลูกช้าลง หรือว่ากลัวว่าลูกจะเกิดมาเราต้องเจอสังคมที่แบบโหดร้าย คือไซมองอีกมุมหนึ่งเราอะคือคนที่จะสร้างสังคมนั้นน่ะให้เหมาะสมกับที่เขาจะเกิดมา เรา create space ครอบครัวของเราเนี่ยแหละ แล้วขยายขึ้นมาใหญ่ที่เป็นสังคม เป็น space ที่เราขับเคลื่อนด้วยความสุขความรัก แล้วก็ positive มันจะเป็นสังคมที่เหมาะกับน้องที่จะเกิดมาได้ Power of Now ของไซนะคะก็คือ Love and Possibility Now คือการขับเคลื่อนด้วยความรัก มันจะทำให้ไปเกิดสิ่งที่เป็นไปได้ทุกอย่าง ตั้งแต่ที่ไซเริ่มต้นธุรกิจนี้มาไซรักแล้วก็หลงไหลในธุรกิจนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันเริ่มต้นจาก Love and Possibility Now เนี่ยแหละค่ะ